สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้วันที่1 ธันวาเนาะ เดี๋ยวพินจะมาไอ้นี่ โชว์ต้นไม้จ้ะ วันอังคารสีชมพูเนาะ ลูกไม้หวานๆก็มีนะจ๊ะอะไรนะไม่ใช่ต้นไม้หวานๆสีหวานๆสีชมพูอะจ้ะวันนี้1 ธันวาวันหวยออกเนาะ เดี๋ยวพินจะบอกว่า ไม้ที่เขาเลี้ยงนอกตู้สวยๆก็มีนะจ๊ะที่ไม่ได้เลี้ยงในตู้เลยอ่ะเลี้ยงได้จ้ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเลี้ยงไม้ต้องเลี้ยงแต่ในตู้เราไม่มีตู้เราจะเลี้ยงได้ยังไง นี่จ้ะ อีก2 ต้นนี้ไม้ในตู้ยายพินเลี้ยงไว้ในตู้แต่ก็ไม่ได้มีน้ำมีอะไรดีนักหนาหลักตู้บอนของยายพินน่ะ อันนี้ฤาษีมงคลจ้ะ ฤาษีมงคลเนาะ แล้วอันนี้ยายพินไม่แน่ใจว่าใช่เถนฝาดหรือเปล่าเพราะยายพินก็ไม่ค่อยรู้จักบอนมากนะยายพินเพิ่งหันมาเล่นบอนจ้ะนี่บอนกาบ คล้ายฤาษีมงคลแต่ไม่มีจุดจ้ะ แต่ยายพินดูในตำราแล้วมันก็คล้ายเถนฝาดจ้ะ ดูจากที่เพื่อนๆในกลุ่มเขาลงคลิปมานะ และอันนี้เจ้าของเขาไม่ทราบชื่อจ้ะอันนี้ไม้เลี้ยงไม่เคยอยู่ในตู้เลยนะไม้บ้านๆเลยจ้ะ ตากลมจ้ะแต่ไม่ได้ตากแดดเขาไม่มีตู้ไม่มีอะไรเลยยายพินไป ขอแบ่งเขามาเมื่อวันก่อนนี้ สีชมพูหวานเจี๊ยบเลย ไม้มีหัวนะเนี่ย ยายพินจะผ่าวันนี้น้องคนเนี้ย เพราะว่ายายพินได้น้ำยามา ยายพินให้ดูเนี่ย อันนี้ไม้บ้านนะเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงในตู้นะ เขาแก่แล้วเนี่ย หัวเขาเคี่ยวเพียบเลยเนี่ยเพื่อนดูนะ สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้ยายพินจะจัดการกับน้องเนี่ย เพื่อขยายพันธุ์ต่อเนาะถ้าเอาไว้อย่างนี้เราก็จะมีแค่นี้จ้ะแต่ยายพินก็ไม่รู้ชื่อนะเจ้าของก็ไม่รู้ชื่อ เจ้าของก็เลี้ยงมาแบบ เขาก็รักแหละแต่ว่า ด้วยเหตุที่ว่าขโมยมันเข้าบ้านบ่อยมากและบ้านเขาไม่สะดวกที่จะหนีขโมยเนาะมันอยู่ในชุมชนนะจ๊ะ เขาก็เลยให้ยายพินมาดูแลต่อ ระวังนะเพื่อนๆตอนนี้บอนสีหายกันมากเลย เป็นที่ต้องการของตลาดเนี่ย อันนี้ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะเนี่ย นี่ยายพินก็ไม่รู้ชื่อจ้ะสวยมากเลย ได้นี่มาอีกต้นหนึ่งที่เข้าร่วมเฟรมกับเขาไม่ได้นี่จ้ะ มณฑาทอง บอนโบราณแต่สวยมากจ้ะ สีชมพูหวานเลยจ้ะเนี่ย สวยจริงๆอันนี้บอนโบราณนะเนี่ย แยกหน่อจ้ะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมยายพินมีบอนโบราณเยอะแยะเลย ทั้งๆที่ไม่ใช่รังบอนอะไรยายพินเพิ่งหัดเล่นยายพินวิ่งไปตามบ้านจ้ะ ตามบ้านคนน่ะ บ้านคนแก่ๆจะมีบอนอยู่เยอะบอนสมัยโบราณที่เขาเลี้ยงกันมาน่ะเขาบอกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วน่ะก๊กหลงน่ะมีราคาถึงใบละ100นะจ๊ะ นั่นแหละ ก๊กหลงนี่ราคาใบละ100หนุมานน่ะ ชุดหนุมานน่ะมีราคาถึงต้นละ600เมื่อสมัย20-30 ปีที่แล้วน่ะ เรามาคิดถึงเงินสมัยก่อนนี่บอนไม่ใช่มีราคาแพงแต่สมัยนี้นะจ๊ะมันมีราคาแพงมาแต่โบราณแล้วจ้ะ แต่ว่า สมัยนั้นเขาก็เล่นกันราคาหลักร้อยแต่เมื่อนึกถึงเมื่อ10 กว่าปี20 ปีที่แล้วราคาหลักร้อยแล้วมาเจอสมัยนี้เนาะ มูลค่าทางนั้นมันก็ต้องแพงขึ้นไปจ้ะ เดี๋ยวยายพินจะผ่าวันนี้ มีน้องอีกคนนึงทักมาให้ยายพินผ่าหัวให้เห็นชัดๆเนาะ ยายพินจะผ่าให้ดูจ้ะ แต่เวลาผ่ามันก็ผ่าไม่ยากนะจ๊ะเนี่ยแล้วดูเนี่ยดูเขี้ยวดูเนี่ยเขาเรียกเขี้ยวเนาะแต่ยายพินเรียกตาจ้ะผ่าไม่ให้มันโดนตาอย่างเดียวเนี่ยตาที่ขึ้นมาใหม่ๆใหม่ๆอย่างเงี้ยเนี่ย จะดูสีอ่ะ ก็ไม่อยากผ่านะแต่ก็ยังว่าแหละถ้าเราเอาไว้อย่างนี้เขาก็อยู่ได้แค่นี้จ้ะถ้าเราผ่าเขาก็จะ ไปต่อได้อีกหน่อยนึงเนาะ สีสวยมาก เจ้าของบอกก็ไม่รู้ชื่อนะแต่เขาบอกเวลานั่นแล้วก็จะเป็นสีชมพูกัดสวยมากเลย ราคาก็เท่ากับหวยชุดนะจ๊ะ <laughs> ถามว่าแพงไหมก็แพงอยู่ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็รวยเลยอะจ้ะ ซื้อลอตเตอรี่ได้ลุ้นแค่วันเดียวแต่ถ้าซื้อบอนสีนี่ลุ้นกันต่อไปลุ้นกันยาวๆข้ามปีกันไปเลยจ้ะ บางทีมันก็เป็นอาชีพนะอย่างยายพินเนี่ยซื้อมาตอนแรกยายพินก็ไม่คิดว่ายายพินจะมามีอาชีพแบบนี้นะ มันก็เป็นอาชีพในฝันของยายพินนะการปลูกต้นไม้ขายต้นไม้เนี่ยแต่ไม่นึกว่า มันจะอย่างนี้ บางทีการแบบว่าการค้นพบทางเดินของตัวเองบางทีเราก็เจอโดยบังเอิญเนาะ นี่จ้ะ ยายพินจะไปดูตู้บอนของยายพินตู้บอนของยายพินก็ไม่ได้มีอะไรมากมายจ้ะไม่ได้อบไอ้น้ำอะไรมากมายนะ ยายพินเลี้ยงแค่ว่าไม่ให้เขาโดนลมเฉยๆจ้ะ บอกเพื่อนๆที่ว่ากลัวการเลี้ยงบอนสีอะกลัวว่าจะต้องลงทุนเยอะต้องอะไรเยอะมันก็ไม่เยอะนะจ๊ะเนี่ย พลาสติกก็เม็ดละ40 บาทเนี่ยจ้ะยายพินซื้อมาเม็ดหนึ่งความกว้างของเขาว่าพอดีแล้วจ้ะ เนี่ย เม็ดหนึ่งยายพินก็มาปูเนี่ยพลาสติกข้างล่าง40 บาท พลาสติกข้างบน80 บาท หัวค่าพลาสติกไป120ก็ได้ตู้บอนแล้วจ้ะแล้วก็โครงก็ใช้ไม้ก็ได้เนี่ยยายพินก็ใช้ไม้ทำเนี่ยแฟนยายพินทำให้เนี่ยไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยจ้ะ ถ้าเราดูว่ายากก็ยากนะแต่ถ้าเกิดเราแบบไม่เครียดอะไรมากมายมันก็ไม่ยากนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรมากมายยังไงยังไงก็ได้เงี้ย สวยใสไร้ที่ติ เพื่อนๆที่ยังไม่มีอาชีพยังไม่มีอะไรก็ลองดูกันนะจ๊ะเนี่ย ยายพินเปิดให้ดูนี่มันก็แค่โครงไม้เฉยๆจ้ะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้เหล็กใช้อะไรเรามีอะไรวัสดุที่เราเหลือใช้เราก็มาทำได้จ้ะทีนี้ค่าพลาสติกนี่มันใหญ่หน่อยพลาสติก4 เม็ด พลาสติกล่างก็เม็ดหนึ่ง แค่นี้เราก็สามารถเลี้ยงบอนได้แล้วจ้ะ มันโตช้าหน่อยแต่มันก็แข็งแรงนะ เราเลี้ยงแบบเนี้ย แต่เพื่อนๆบางคนก็กดไม่ถูกใจให้ยายพินนะเพราะยายพินลงบอนบ่อยๆนี่ยายพินก็อยากจะแบบให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆรู้ว่าการทำแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ ที่คิดจะมาเอามาทำเป็นอาชีพอะจ้ะ เห็นไหมถ้าอย่างเงี้ยเราไม่ได้เลี้ยงในตู้ในอะไรเลยเนี่ย คนที่เขารับช่วงต่อจากเราไปไม่มีตู้เขาก็อยู่ได้นะ ยายพินพาไปดูใกล้ๆนะ FC ยายพินบางคนก็ขอให้ยายพินลงบ่อยๆอยากดูอยากรู้วิธีการบางคนก็เกิดความรำคาญ ไม่มีอีนี้บอนไม่ได้อยู่ในตู้เลยนะน่ะ บอนข้างนอกเลยเนี่ยเลี้ยงกันแบบพื้นๆเลยที่ยายพินไปเอามาเขาก็อยู่โล่งๆแบบนี้จ้ะ สวยจริงหวานจริง ไม่ดูฮกหลงเนี่ย อ้าวเมื่อคืนลมแรงไอ้นี่หักเลย อีเหนาเหลืองยายพิน เอ้ยหักได้ไงเนี่ย อีเหนานะเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมีอีเหนาขาวแต่ยายพินมีอีเหนาเหลืองเนี่ยดูเนี่ย ดูฮกหลงเขาสวยจริงใบอย่างก็ใบไม้พลาสติกเลย ดูสีเขาเนี่ย มันก็ไม่ต้องเลี้ยงในตู้นะจ๊ะบอนไม่ได้เลี้ยงในตู้เขาก็สวยเยอะไปจ้ะ เนี่ยยายพินก็เลี้ยงแบบนี้นะเพื่อนๆก็ดูนะ กันแดดให้เขาหน่อยหนึ่ง พินพาไปดู เนี่ยเห็นไหม แข็งแรงโตไวดีนะ เพื่อนๆหลายๆคนนะทักมาบ่อยอยู่ว่า ไม่มีตู้แล้วเราจะเลี้ยงกันยังไงนี่ยายพินก็เลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยนะเห็นอยู่เนี่ย ยายพินจะไม่ได้โกหกเลยนะเนี่ย ก็ให้ดูตามความเป็นจริงเนี่ยจ้ะ เขาสวยจริง อ้าว เจ้าหนอนน้อยนี่มากินแต่ของแพงนะเนี่ยหนอนน้อยมากินกระดาษด่างยายพินอีกแล้วเนี่ย หนุมานนอนไอ้นี่หนุมานอมพระพาไอ้นอนพระพา หวานจริง ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน ภาพสวยๆด้วยกระดาษ ด่าง ไม่ใช่กระดาษทอง เขาออกลูกบ่อยมากเลยนะ ต้นไม้พวกนี้ถ้าเราเลี้ยงไว้อะจ้ะ เนี่ยดูเนี่ย เห็นไหม มีลูกบ่อยมาก ลูกดก ไอ้นี่ พัดโบก เป็นต้นไม้ต้นแรกนะที่ยายพินซื้อเนี่ย